เพราะฉะนั้นแซกก็มองก่อน ถ้าเกิดแบบยิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เรา เราก็สามารถที่จะ สวัสดีครับอะไรอย่างนี้ได้ ชานมไข่มุกถึงเลยไหมชานมไข่มุกถึงเลยไหมเหมือนที่เราชอบแจกชานมไข่มุกไหมเอาไหม เอาไหม เอาป่ะ
อันนั้นต้องรู้จักกันก่อน
อ๋อ
ถึงจะไป step 2
เออ
คือถ้าเป็นเพลงมันต้องมี
เอา
A1 ก่อนจะไปฮุก
ครับ ครับ
โอเค
มาถึงอย่าฮุกเลยอันตราย
พอจะได้เคล็ดลับบ้างเล็กน้อยไหมจ๊ะแซค
ก็
โอ้ยพาแซกคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ผมว่ามันต้องมีแบบครั้งหน้าครับผม
เออเนาะเดี๋ยวครั้งหน้ามาอีก
ครับผมครั้งหน้าต้องมาใหม่
โอเค
เอานี่ขอบคุณแซคชุมแพค่
ขอบคุณนะแซกน
ขอบคุณครั
ะ
บขอบคุณครับผมครับ
ะ ขอให้มีเมียไวๆ
ครับ
สาธุ
วันนี้เป็นวันดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ค่ะเราเลยมีการแสดงไทยๆสวยๆเนี่ยมาฝากค่ะ
ครับผมจากนีโน่และแน็กกี้นะครับสองสีพี่น้องนะฮะลิเกดาวรุ่งที่กำลังมาแรงงานแน่นทุกวันนะครับเขาคือลิเกซุปเปอร์ฮีโร่เทพบุตรสุดซอย
โอ้ยเทพบุตรสุดที่รักค่ะ
สุดที่รักครับ
เทพบุตรสุดซอยนั่นซิทคอมของเราค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้ทั้งสองคน
ครับ
มาพร้อมกันในท้องเรื่อง จันทโครบ
เย้
แม่ยอดขมองอิ่มจิ้มลิ้มนัก นีโน
หวานจ้ะ
สุดที่รัก
นีโน่นีโน่ออกคนนี้นีโน่
แฟนจ้า10
นีโน่หรือซูเปอร์แมนวะเนี่ย
นิ้วพนม กราบนายนะ แฟนๆจ้า อย่านาย เดรี่โชว์ ทางช่องวัน สนุกสร้างสรรค์สุขใจ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วอีกคนนึงไม่แนะนำตัวเหรอ
ครับพี่แท่งพี่นุ้ย
ครับ
ฮะเจ็บคอ
ตะกี้ร้องจนเสียงแห้งเลยครับพี่ เดี๋ยวขอแนะนำตัวตรงนี้แล้วกันเสียงแห้งเลย
ขอตัว
ร้องอยู่คนเดียวเลยคนนึงไม่ปล่อยเขาร้องเลย
เป็นมุกเขา
อ๋อฮะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นีโน่สุดที่รักครับ
ผมแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับผม
ครับผมจากคณะลิเก
สองเทพบุตรสุดที่รักครับผม
สองเทพบุตรสุดที่รัก
เดี๋ยวนะจุดหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นมากก็คือชุด
ใช่ครับ
ครับผม
คณะเรามีความแตกต่างยังไงจากคณะอื่นครับ
เป็นลิเกที่ ถูกขนานนามว่าลิเกซูเปอร์ฮีโร่
ครับ แล้วก็เป็นลิเกวาไรตี้ครับ
น้องๆ
ฮะ
ฮะ
เราจะเอาความเป็นตลกไม่ว่าจะเป็นตลกคาเฟ่หรือเรื่องอะไรใหม่ๆที่มันเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ๆเอามา
ครับ modern หน่อย
ใช่เอามาปรับแต่งกับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราครับ
อ๋อ
เนี่ยวันนี้เอง
แล้วเราเป็นลิเกจริงๆใช่ไหม
เป็นลิเกจริงๆเลยครับกรีดเลือดมานี่คือคำว่าลิเกลิเกลิเกนี่เต็ม
มันจะไหลออกมาเป็นตัวอักษรเลยเหรอ
ไหลออกมาเป็นตัวรอเลย
ใช่
พูดแล้วไม่เชื่อทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวทั้งคณะมี2 คนไหมฮะหรือว่ามีใหญ่กว่านี้
อ๋อมีประมาณ100 กว่าชีวิต
เฮ้ยพูดไปเล่นจริงเหร้อ
โอ
ครับพี่
เป็นคณะใหญ่ครับ
อ๋อแล้วแสดงที่ไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นยุทธยาภาชีอุทัยธานีเชียงใหม่หาดใหญ่ประดังกันตังสงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่สุราษฎร์ธานีจันทบุรีเชียงรายแล้วก็มาเล่นที่เนี่ยครับผม
แสดง
มีงานทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยครับ
เห็นบอกงานแน่นเลย
งานแน่นเลยครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาอย่ามาเล่นลิเก
ได้ครับ
ฮะ
มาเล่นลิเกก็พี่นุ้ยประกาศมาเล่นจันตโคลบใช่ไหม
จะมาเล่นลิเกกัน
ใช่
ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้มาเดี๋ยวจะให้พี่นุ้ยกับพี่แท่งเล่นด้วย
จริงเหรอเล่น
ฮะ
อยากเล่นไหมพี่อยากเล่นป่ะ
ได้เหรอ อยากเล่นเกิดมาเนี่ยดูแต่ลิเก
ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยเล่นเลย
และพอดี4 คนเลย
4 คนอันนี้เล่นเป็นอะไรฮะ
อุ้ยเหรอ
4 คน
ผมเป็นจันทโคลบ
จันทโคลบต้องให้พี่แท่ง
พี่แท่งเหรอ
ไม่พี่แท่งต้องเป็นพระเจ้าตาครับ
อุ้ย
ถ้าพี่เป็นพระเจ้าตานะพระอบก็ต้องเป็นนุ้ยแล้วล่ะ
จะบ้าเหรอเพราะองค์มันเป็นสิ่งของเอาคนไปเล่นทำไมเล่า
พี่นุ้ยต้องเป็นโมลาสิ
นี่เป็นโมลา
โอ้ยได้เป็นนางเอก
โนรา
โมลาโมลา
ได้เป็นนางเอก
แล้วเราเล่นเป็นอะไร
เดี๋ยวผมเล่นเป็นโจรครับ
อ๋อเป็นโจรป่า
ครับเป็นโจรไม่ถึงพัน
โจรป่า
คืออะไร
โจรอะไร
โจร500ใช่เดี๋ยวเล่นเลย
เอาแล้วต้องทำไงเรื่องราว
เดี๋ยวพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้า
ตา
ตา
พระเจ้า
ตาอยู่ไหน
แต่งตัวก่อนพระเจ้า
ตาเดี๋ยวแต่งตัว
พระเจ้าตา
ตาแต่งตัวก่อน
อ่ะนั่งเลยพระเจ้าตานั่ง
นั่งนะโอเคตรงนี้นะ
และก็คือนางโมลาต้องรอเปิดพระอบก่อน
ต้องรอเปิดพระอบออกมา
โอเค
สวัสดีจ้าพระเจ้าตา
สวัสดีจ้ะ
คือว่าวันนี้ จันทโครสเองเนี่ย
โคลบไม่
จัดอะไรนะ
จันทโคลบ
ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะด้วยยามนี้
มีถาดไหมมีถาดไหมผิดจะได้ตี
นะด้วยยามนี้จันทโคลบจะขอกราบพระเจ้าตา กลับบ้านกลับเมืองเลยอยากจะมาขอของดีจากพระเจ้าตากลับบ้านด้วยสิพระเจ้าตา
โอ้ได้สิจันทโคลบข้าเนี่ยมีของให้เจ้าอยู่แล้ว
จริงเหรอพระเจ้าตา
จริง ดูนี่
มาแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โห
ขอโทษพี่นุ้ย
เข้ากับสงกรานต์มาก
ยังไม่ได้เปิดเลยออกมาทำไมเนี่ย
อ้าว
ยังไม่เปิดเลยนี่รอเปิดก่อน
รอเปิดก่อน
คือ รอในพระอบมันนานนะเมื่อยอ่ะ
เมื่อยนะ
เปิด
เปิดดูสิ
ไหนเปิดพระอบเปิดพระอบ
แง่เต้นอีกทีเต้นอีกทีเต้นอีกทีเอ้า
ถามจริงๆโมลาต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
ฉัน เห็นทุกทีนะนางเอกเขาก็จะออกมาแบบสวยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่จำไม่จำเดี๋ยวไม่จำเดี๋ยวไม่จำ
อ๋อเพราะว่าเราเป็นแบบลิเกแนวใหม่
สมัยใหม่
ใช่เรา modern เรา modern ออกมาเนี่ยมันต้อง
เราเกอ๋อโอเค
dance
โมลามาแล้วค่ะ
โมรามา อุ๊ยรักเลยเหรอ
สวยเหลือเกินพระเจ้าตา
โอ้ ครับ
ถ้าอย่างนั้น ผมจะพาโมลาเดินทางกลับบ้านกลับเมืองไปเดี๋ยวนี้เลยกราบลาละพระเจ้าตา
โอ้ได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 ้
ช้าก่อน เจ้าจะไปไหนไม่ได้ ข้าต้องการนางคนนี้ มาเป็นแม่ข้า
เฮ้ย
เมีย
เมีย เมีย
รุ่นนี้ต้องแม่แล้ว
พูดงี้ใช่ไหม เอาขัดตะกะท้าไป
เดี๋ยวจะใช้กำลัง
เอามาเป็นแม่ของลูกข้า
งาน
ยังฟังไม่จบ
อ๋อ
ต้องการให้เป็นอะไร
ต้องการว่าให้เป็นเมียข้า ไม่ต้องห่วงตอนนี้ข้าเป็นโจรธรรมดา
ค่ะ
อีกหน่อยข้าจะปล้นข้าปล้นข้าปล้นข้าแล้วข้าก็จะเป็นมหาโจร
อ๋อ
มหาโจรข้ายังไม่พอข้าจะปล้นข้าปล้นข้าปล้นข้าและข้าก็จะกลายเป็นพระครูโจร พระครูโจรข้ายังไม่พอใจข้าจะปล้นข้าปล้นข้าปล้นข้า อีกหน่อยข้าจะเป็นเจ้าอาวาสโจร
เฮ้ย
เจ้าจะเป็นเมียเจ้าอาวาส
เดี๋ยว ข้าน้อยขอลา
นี่ก่อนที่จะไปนะ
ทำไมครับ
ดูนางเอกข้าเนี่ยลาก่อนเอ้าเอ่ยลา
ลาเลย
ลานาดมา
ไม่นัดกันก่อนเหรอ
เฮ้ยเขารู้ ร้องลิเกสักท่อนร้องลิเกลิเกเก่าลิเกเก่า
ลิเกเก่า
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 ไป เดี๋ยวผมสอนไหม
ให้สอนพี่นุ้ยหน่อย
สอนเวลาร้องเขามีคีย์ของเขานะเวลาร้องลิเกอะ
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะ
แม่สาวรุ่นดารุณี
แม่สาวรุ่นดารุณี
มือดิมือด้วย
มือด้วยอยู่ลำด้วยลำด้วยลำด้วย
ย่อหน่อยย่อ
เดี๋ยวผมร้อง
เดี๋ยวนะ
ผู้หญิงต้องทำไงเวลากรีดมือ
คีย์เมื่อตะกี้ผ่านแล้วเหรอ จะให้ไป
นุ้ยดีแล้วนุ้ยดีแล้วเฮ้ยเล่นให้มันถูกคีย์หน่อย
ขอดนตรีขึ้นอีกทีนะครับ
มือมามือ
แม่สาวรุ่น
แม่สาวรุ่นดารุณี
แม่สาวรุ่นดารุณี
ดนตรี นี่คุณเล่นมากี่ปีแล้ว
เอ้ย
เอาอย่างนี้นะ
เราก็ผ่านงานมาเยอะนะ
ไม่ว่านะ
ครับ
ไม่ต้องไปไหนกันละ อยู่มันตรงเนี้ย
เดี๋ยวตอนประกวดนางสาวไทยเนี่ยแสดงความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษฉันคือวาดรูป
วาดรูปอะไรตอนนั้น
ฉันวาดมะเขือ
งั้นเดี๋ยวลองร้องให้คน
วาด
รู้หน่อยดีกว่า
มะเขือผ่านแล้วได้
ดนตรีไม่ต้องแม่สาวรุ่นดารุณี
สาวรุ่นดารุ
แม่สาวรุ่นดารุณี
นี่ไงเล่นผิดจริง
อายุเพียงแค่14
อายุโอ้
เอานะ
ยไกลเหมือนกันนะ
ในเรื่อง14
ไม่ใช่ที่หูเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าร้องไม่ได้หูเนี่ย14มันเด็กไปไหม
ฮะ อ๋อเอาใหม่อายุเพียงแค่54 24 24 24 อายุ
อะ เออ 24
24
เพียงแค่24
อายุเพียงแค่24
เยี่ยม
อย่าเหินที่ใช่ยังไม่ถึงฉากต้องบิน
จะจบแล้ว
ยังไม่ถึงฉากต้องบิน
ยังไม่บิน
ซุปเปอร์ฮีโร่ยังไม่ต้องเหิน
อายุเพียงแค่
24 ยังไม่มีใครมาเมา
24 ยังไม่มีใครมาเมา
พอตอนกลางวันเหม็นหืน ลองไป
แล้วสิ
แล้ว
พอตอนกลางวันเหม็นหืน
พอตกกลางคืนเหม็นคาว
พอตกกลางคืนเหม็นคาว
เหม็นคาวโอ้ สุดยอดครับ เยี่ยมมากเลยพี่นุ้ย
อ่ะ
มันทำไมใกล้เคียงกับปลาสลิดเลยอ่ะ
จะไปไหนก็ลาได้แล้ว เอาจันทโคลบเดินทางกลับบ้านกลับเมืองเนี่ยนะก็ระวังอย่าเมาเข้าใจไหม
ฮะ
ครับคุณตา
ขับรถขับลาอย่างง่วงอย่าเมามันอันตราย
อืม
และที่สำคัญให้ระวังเรื่องโควิด
อืม
อย่าไปใกล้ชิดใครอย่าลืมล้างมือใส่แมสป้องกันโควิดเข้าใจไหม
งั้นเอาเป็นว่าข้าไม่อยากไปแล้วน่ากลัวเหลือเกินถ้าอย่างนั้นอยู่เล่นสงกรานต์ที่นี่ด้วยเลย
อืม
โอ้ดีมากเป็นความคิดที่ดี
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมีคำอวยพรเพราะๆให้กับคุณผู้ชมสิคะ
แฟนรายการเดี๋ยวจันทโคลบนะฮะจะอวยพร
มหาโจรด้วย
สองเทพบุตรสุดที่รัก ขอบคุณคนไม่ดูผมแล้วไม่ฟังผมแล้วแหละ ผมว่าคนไม่ฟังผมแล้วแหละ
เอา ไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวพระตาช่วย
ตรงนี้
แบนไป
ไป
สองเทพบุตรสุดที่รัก ขอบคุณนะครับวันนี้ เดลี่โชว์รายการดีๆให้แฟนๆมั่งมีเถิดหนอ
เดี๋ยว พี่คะ ก่อนพี่อีกนานไหม
เมื่อยแล้ว
เจ็บไปเจ็บ
ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้นานเท่าไหร่ผมก็จะร้องได้นานเท่านั้นแหละครับ
งั้นร้องน้องธรรมดาอ่ะ
เอารีบมารีบไปรีบมารีบไป
เอาดีๆให้แฟนๆมั่งมีเถิดหนอ
ไอ้นี่
รับสมัครเจ้าภาพทั่วราชอาณาจักร
โนสุดที่รัก ยังรอ
ลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักครั
เย้
บฝากผลงานหน่อย
ขอบคุณนะคะ
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยนะครับยังไงพวกเราชาวไทยอย่าทิ้งกันนะครับต้องรักษาไว้ให้ดีครับ